ไม่ขออะไรมากมายถ้าถูกใจให้กดไลค์แค่เพียงเธอชอบใจช่วยกดแชร์อีกสักหน่อยถึงเป็นช่องน้อยๆคอยติดตามไว้สักนิด ขยับอีกนิดขยับชิดชิดโอ้โห กดกระดิ่งเลย
เฮ้ยว่าไปนะอันนี้เราลงทุนตั้งหลายบาทเราน่าจะทำคลิปไปเลยนะ
ได้อัน <laughs> ไปลงได้ครับ
เออ
เผื่อแบบมีคนดูอะไรเงี้ยอยากได้ก็เข้ามาหาผมได้ครับแนะนำให้
เออ ใช่ นี่นะครับ เออโอ้โหนี่ของแถมเราเป็นไงนี่
กับมีนี่ โดรนก็เป็นกระเป๋ามาเลยครับอย่างเงี้ย นี่ครับอุปกรณ์นะครับก็จะมี ตัวนี้จะเป็นพวกสายชาร์จนะครับใบพัดเสริมเผื่อแบบ 6 เดือนเปลี่ยนทีนึงหรือบินอะไรเงี้ยเปลี่ยน
อืม อืม อืม
โอ้แล้วก็คู่มือครับ
ร้านประจำนะครับ
รีโมท
ในการทำช่อง YouTube เรานี่รู้สึกว่าเรามาเหมาอุปกรณ์เขาทุกอย่างนะฮะร้านนี้นะฮะ ครับ
รีโมทผมรบกวนถ่ายให้เห็นตอนนี้
ครับ ของดีมีคุณภาพครับ
มีตัวแท่นชาร์จกับแบตเตอรี่
โอเคแท่นชาร์จกับแบตเตอรี่
ก็แล้วก็มีแบตเตอรี่ติดมาที่โดรนหนึ่งอัน
โอเคโอเค อันนี้มาแค่เปิดว่ามีของครบไหมแค่นั้นแหละครับนะครับ
ครับผมแค่เช็คครับ
เดี๋ยวฉบับจริงเดี๋ยวให้คุณน้องสา
เบื้องต้น ไปดูมุมสูงอีกที
ทีมงานเรามานะฮะทีมงานเรามา นั่นอะไรร่วงมาแล้วอะไรร่วงที่ปิดสติ๊กเกอร์นะครับร่วงมาแล้ว
สติ๊กเกอร์ครับสติ๊กเกอร์ ต้องดึงออกอยู่แล้ว
โอ้ถ่ายภาพตั้งเกิน1 นาทีไปแล้วว่ะพลาดแล้วเรา
ไว้ไปตัดต่อครับ
เดี๋ยวเขาจะปิด
ไปพักต่อ
เอ้าเปิดปุ๊บมันใบเราไม่ได้แกะใช่ไหมเปิดปุ๊บมันติดไปเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
อันนี้ติดไว้งี้ก็
เอออยากเล่นอยากเล่น
ต้นเรียบร้อยครับ
เอออยากเล่นเรียบร้อยแล้วครับ เอาเก็บเลยถ้างั้นเก็บเลย เอามันแล้วมันบินได้หรือเปล่า ต้อง
ได้
ลองให้มันหมุนก่อนนี้
เรียบร้อยแต่ว่าเดี๋ยวต้อง activate ก่อนต้องเข้าแอปก่อน
ไม่ต้องให้มันบิน ฮะ
เข้าแอปก่อน
นี่ไงเครื่องนั้นไงอยู่นั่น
อันนี้เนาะ
คนละเครื่องมีหลายเครื่อง
เรียบร้อยแล้ว เราคิดว่ามันยังบินไม่ได้ตอนนี้ต้องวางที่พื้น
เอาลองไปดิวางเลยวางเลย
ได้ ยัง
ไม่ได้เหรอหมุนไม่ได้เหรอ
activate ก่อนครับเชื่อมต่อก่อนเชื่อมต่อแอปก่อน
โอ้โถ มันอยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอนี่ไงไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นี่เหรอ เธอทำแอปอะไรให้ฉันเนี่ย
อันนี้
ฉันซื้อ เครื่องนั้นมาเพราะ DJI เลยนะ ระหว่างนี้เขาก็อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะโหลดให้โทรศัพท์เราใช้แล้วก็เข้ากับเครื่องบังคับนะครับ ง่ายง่าย ง่ายแต่ตอนที่เขาทำกันอย่างเงี้ยเขาไม่มีใครบอกเราหรอก นะไอการโหลดเข้ามาต้อง ให้โทรศัพท์เรารู้จักเครื่องของเรานะเชื่อมกับ โดรนของเราแล้วก็ ไอตัวนี้นะครับ คนเป็นก็ง่ายหมดครับคนไม่เป็นก็ไปไม่ถูกหรอกครับ เห็นไหมบอกไว้ก่อน ตอนนี้เราก็กำลังอัปเดต
ตัวนี้แหละ
อะไร firmware อะไรสักอย่างนะครับนะ
2KA เนี่ยนะ
ก็ใจเย็นๆครับช่วงสตาร์ทก่อนสตาร์ท ก่อนขึ้นบินครับก่อนขึ้นบิน
ลูกค้ากดกลับไป
รหัสเข้าเครื่องนะ R ใหญ่ เล็ก T เล็ก 7897 ชอบลืมเก็บไปนะครับอย่าไปลืม นี่ครับ อันนี้เป็นไมค์นะครับเป็นไมค์ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะไมค์สอง
DJI Mic 2ครับผม
DJI ไมค์สอง นี่โอ้โหเอา อธิบายเลยอธิบายเลย
อันนี้นะครับจะใช้ได้ทั้งกับกล้องแล้วก็มือถือต้องใช้คำว่ามือถือทุกรุ่น
อืม อืมอืมอืม
นะตอนนี้ที่มีอยู่ในตลาดครับผมเอาไป
อืม
แล้วก็อันนี้ครับ
การตรวจด้วยใช่ไหมตรวจเขาเรียกว่าตรวจรับ
ตัวรับครับ ตัวรับตัวไมค์ครับ อันนี้ iPhone อันนี้ Android ครับผมเสียบเนาะ นี่เลย
โอเค
ออกมาให้ครับผมเรียบร้อย
ไอ้อย่างนี้ถือว่าเป็น full option มันแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เต็มของมันแล้วนะ
ครบชุดเลยใช้งานได้ อันนี้
ตัวรับ
ตัวรับ
หรือตัวรับหรือตัวส่งตัวส่ง
ครับตัวรับก็คือเสียบไว้ที่มือถือหรือกล้องครับ
อ่า อ่าอ่า
อันนี้ลูกค้าเสียบได้เลยนะ
อืมอืมอืม
เสียบได้เลยครับ
อืม
จะได้ฟังเสียงได้ว่าเสียงตอนนี้
อ๋อเสียบเข้าตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่เสียงตอนนี้เป็นแบบไหนแล้วก็ลองเสียบดูครับ
เสียบหันหน้ามาทางเราใช่ไหม
ใช่ครับ ให้ดังกึ๊กครับเข้าไปเลย
โอเคดังแล้ว
ก็เอาไว้ตรงนี้
เทส
ลูกค้าก็เสียบไว้ก็ได้นะเอาไว้พูดกับผมตอน
ได้
เราบินโดรนกัน
มันเรามีสองอัน
ใช่ใช่ อันนี้เก็บไว้อย่างนี้ก่อน
โอเค เอ้ามันทำไมไม่เห็นมีเสียงอะไรล่ะ มันเหมือนตัวไม่มีกระพริบ
นี่ไง
แต่มันกระพริบอยู่เอามันประหยัดแบตใช่ไหมอืม
ใช่ครับ เรียบร้อย ลองฟังเสียงอันนี้กดหยุดไว้อันนี้ ครับการเอาโดรนขึ้นนะครับมีหลายวิธีด้วยกันนะครับจะทำเป็นตัว V ไขว้แบบนี้ก็ได้นะครับตรวจสอบใบพัดให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ทำเป็นตัว V ครับอันนี้คือการ test ก่อนที่จะขึ้นบินใบพัดขึ้นหมุนปกตินะเราสามารถดันขึ้นได้เลยกับอีกวิธีหนึ่งเดี๋ยวนี้ผมหยุดก่อน
ใช่ อันนี้หยุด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 ก็คือทำแบบ
หยุดก็ทำ V เหมือนเดิมใช่ครับ
V เหมือนกัน เป็น V นะไม่ใช่เอามือทิ่มเข้าหากัน
เป็น V เป็น V เป็น A ได้ครับ
โอเค
ได้ทั้งสองแบบแล้วก็จะมีอีกวิธีหนึ่งที่เป็นตัวนี้ครับ
นะครับเห็นทำไปเลยทำไปเลย
สัมผัสหน้าจอ ครับกดขึ้นอัตโนมัติกดค้างนะครับ มันจะเด้งขึ้นมา120เซน
เฮ้ยยะโอ
ครับผม
้
อันนี้ร้องไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้คือเซ็นเซอร์ทำงานรอบตัวผมเปิดสวิตช์
เออ เออ เออ
C ไว้ เป็น Cine
อือหือ
ถ่าย smooth smooth แล้วก็เซ็นเซอร์ทำงานทุกตัวครับผม
อือหือ
ตัวนี้เขามีเซ็นเซอร์กันชนรอบตัวมินิ
อันนี้คือแบบบินแบบที่สองคือการสตาร์ทแบบที่สอง
4 Pro ครับผม นี่ครับ ปุ่มซ้ายจะเป็นการควบคุมโดรนขึ้นลงอยู่กับที่นะครับหันซ้ายหันขวา
โอเค อืม อืม
ปุ่มขวา จอยขวาเนี่ยจะเป็นการบังคับโดรนไปซ้ายไปขวาเดินหน้าถอยหลัง
อือหืออือหือ
อันนี้เราก็จะยังไม่ควบคุมเพราะว่าเซ็นเซอร์เขาทำงาน
อืมเราพื้นที่เราแคบอ่า
ครับผม ก็อาจจะเป็นแค่ขึ้นลง
อ่า โอ้โหโอ้โห
ตัวกล้องสามารถ tracking ได้โดยการวาดแบบนี้
อ่า
นะครับ
อ่า
ให้เขาเลือกว่าเขาจะ tracking อะไรบินตามอะไรเราเลือกได้เลย
อ่า อ่า เอามือหมุนไปวาดรูปอะไรว่างั้นเถอะ
ใช่ครับวาดเป็นการบินของโดรนก็ได้ใช่ครับ
เป็นแนวเลยใช่ไหมโอ้โหเจ๋งว่ะ
ต้องลาก tracking ก่อน
เดี๋ยวขออนุญาตขยับ
ระวังโดนใบพัดนะครับ
ไม่อยู่ตรงนี้แหละแค่นี้
ไกลๆหน่อยครับเสี่ยง
เราได้บิน
นะครับ
โอเค
เวลาจะเอาลงนะครับ เอาโดรนจอด
เดี๋ยว
สมมติเราบินอยู่เนี่ย
อืม
สูงๆ
อืม
ตอนที่เอาลงอ่ะเขาลงเร็วได้แต่พออยู่ในระยะประมาณ120เซนเขาจะวัดเซ็นเซอร์ด้านล่างก่อนวัดว่ามีพื้นอยู่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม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 
เนี่ยครับปุ๊บเนี่ยอาจจะชะลอ
อืม
เราก็กดลงค้างไว้
อืม